สวัสดีวันวิสาขบูชาค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน น้อยหน่าอยากจะมาขออนุญาตฝากร้านหน่อยนะคะ ว่าถ้าเกิดท่านใดอยากจะสั่งน้ำสมุนไพรหรือสั่งน้ำปานะไปดื่มเอง หรือว่านำไปถวายพระ ที่ครัวคุณหน่าจะมีน้ำสมุนไพรอยู่ทั้งหมด 5 อย่างนะคะ คือน้ำตะไคร้ น้ำเก๊กฮวย น้ำลำไย แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็ น้ำเฉาก๊วยนะคะ ท่านสามารถสั่งได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดอยากจะสั่งน้ำปานะนี้ไปถวายพระ แต่ว่าไม่สะดวกเดินทางไปถวายเอง ถ้าวัดอยู่ในเขตในเมืองเนี่ย น้อยหน่ายินดีให้บริการเป็นตัวแทนนำน้ำปานะไปถวายแทนท่านได้นะคะ หรือจะสั่งไปเป็นเครื่องดื่มสนับสนุนให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่ Hospital ที่ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 อยู่ก็ดีนะคะ ถ้ายังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ เชิญสั่งได้เลยนะคะน้อยหน่ายินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขแล้วก็ปลอดภัย เฮงๆรวยๆด้วยเนาะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอฝากครัวคุณหน่า ขอฝากน้ำปานะสมุนไพรแล้วก็ขนมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ